วิธีเข้าแอปทางรัฐกรณีที่เราออกจากระบบ จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แตะการตั้งค่า แตะที่ออกจากระบบ ถ้าขึ้นออกจากระบบแบบนี้ให้เราแตะตกลง ทำแบบนี้เราสามารถเข้าระบบได้หลายบัญชีนะครับ ยกตัวอย่างออกจากบัญชีทางรัฐเรียบร้อยแล้ว แตะที่แอปทางรัฐอีกครั้ง ต่อไปให้เราแตะที่เข้าสู่ระบบขวามือบนสุด ต่อไปให้เราแตะที่บัญชีผู้ใช้หนึ่งครั้ง ถ้าขึ้นใช้รหัสผ่านที่บันทึกไว้ แตะไอคอนทางรัฐที่มีเลขบัตร ยกตัวอย่างถ้ามีแถบสีเหลืองทั้งสองอันแล้ว แตะเข้าสู่ระบบ แล้วจะให้เราตั้งรหัสหกหลักเข้าแอป แตะตกลง ใส่เลขหกหลักที่เราจำได้ง่ายๆสองรอบให้เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเข้าสู่ระบบบัญชีทางรัฐได้เรียบร้อย ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ